เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทรงพระเจริญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด เกล้ากระหม่อม คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกรุงศรี ตึกแถวท่าช้างวังหลวง เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนในเกาะรัตนโกสินทร์มาอย่างยาวนาน สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ จึงจัดทำโครงการปรับปรุงฟื้นฟู อาคารอนุรักษ์ท่าช้างวังหลวง และอาคารข้างเคียงรอบพระบรมมหาราชวัง บนพื้นฐานแห่งการรักษาคุณค่าของความหลากหลายทางวัฒนธรรม บนพื้นที่ประวัติศาสตร์ อย่างเหมาะสมตามหลักวิชาการ และหลักการอนุรักษ์แบบสากล ให้คงไว้ซึ่งคุณค่าทางสถาปัตยกรรม ที่มีความสวยงาม โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ทั้งสามารถใช้เป็นที่อยู่อาศัย และประกอบกิจกรรมส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย